ล่าสุดนี้พี่โจ๊กทราบเรื่องครับที่ท่านพลตำรวจตรีนำเกียรติไปแจ้งความท่านผบตรครับพี่
ก็เพิ่งทราบเมื่อเช้านะ
ครับครับ
อืมครับ
ก็ทราบเมื่อเช้าก่อนแถลงข่าวเพราะว่า
อืม
อืมครับ
เอ่อ ทางทนายก็โทรบอกนะว่าผู้การนำเกียรติเนี่ยร่างฟ้องนะว่าให้ทนายร่างฟ้องแล้วไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตฟ้องท่านผบตร
อืม อืม
นะครับในข้อหาเรื่องปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม ครับ
นะครับ
อืม
นะอันนั้นส่วนนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องลูกน้องว่าไปนะครับถ้า
อืม
อ๋อ
เขาเสียสิทธิ์เขาก็ต้องรักษาสิทธิ์เขาก็ต้องสู้อ่ะเพราะเขามีครอบครัวมีลูกมีเมีย
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
นะเออนะครับ
อืมแล้วแล้วเบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับท่านผบตรบ้างไหมครับพี่
ผมไม่ได้คุยกับท่านเลยครับนะเพราะว่า
อืม
อืมครับ
ผม คือคือผมมองว่าผมไม่ต้องคุยกับท่านเพราะว่าเป็นเรื่องที่ลูกน้องถูกกระทำเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ลูกน้องก็ต้องไปไปไปเอ่อไปไปไปคุยไปอะไรนะฮะเพราะว่าผมผมไม่มีอะไรอ่ะผมไม่ได้ถูกแจ้งข้อหานะ
อืม อืม
ครับ
อืม
ครับ
ครับครับ
นะ
พี่
และ
อ่าครับผม
พี่โจครับเรื่องของกรณีที่พี่โจได้มีการแถลงสื่อเมื่อเช้าครับของเรื่องของ
ครับ
อีแอบเนี่ย คือเป็นใครที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าพอจะแบบพูดได้ไหมฮะ
คือ คำว่า อีแอบเนี่ยผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อแต่ว่า อีแอบของผมในที่นี้เนี่ยมันมี อีแอบอยู่อยู่หลายคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
ครับ อืมครับ
นะเอางี้
อืม
ถ้าตำรวจยศแค่นี้ ท่านคิดว่าจะกล้าออกมาทำถึงขนาดนี้เหรอถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังถูกไหมครับ
อืม อืมครับ
อืม
สังคมไม่มีใครเชื่อหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นมันต้องมีแอบแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมสงสาร
ครับ
พี่ๆน้องๆเหล่านี้ว่าเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือถูกไหมครับ
อืมครับ
นะโดย อีแอบเนี่ยอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นอีแอบก็ต้องกล้าออกมาพูดบ้างถูกไหมครับเออไม่ใช่ใช้ลูกน้องเดี๋ยวลูกน้องก็ตายหมดถูกไหมครับ
อืม อืม อืมอืม ครับ